การเอาจริงเอาจังหรือความจริงจังในการอธิษฐานต่อพระเจ้า นะครับ ด้วยใจบริสุทธิ์นั่นเองเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้ใจเราบริสุทธิ์ นะครับอย่าไปโทษใครอย่าไปโกรธเคืองใครไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตเราก็ถือว่าเป็นสิ่งเก่าๆพระเจ้าบอกว่าสิ่งเก่าๆล่วงไปแล้วบัดนี้เป็นสิ่งใหม่ๆแล้วพระองค์มีสิ่งดีให้เราแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรายำเกรงพระเจ้านะครับก็เป็นการที่เราถ่อมใจ ลงต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ดังนั้นชีวิตเราจึงไม่ได้มีความกลัวต่อสิ่งใดชีวิตเราจึงไม่ได้ยุ่งยาก หรือเผชิญกับการต่อต้านที่รุนแรงของซาตาน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา เดินกับพระเจ้านั่นคือการที่เราเดินด้วยใจบริสุทธิ์และรักพระองค์และไม่โกรธเคืองใครไม่ว่าคนนั้นจะว่าร้ายเราคนนั้นจะทำร้ายเราคนนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ถูกต้องสิ่งสำคัญนั่นคืออภัยนะครับ สิ่งที่สองครับพี่น้องครับ เมื่อกี้พึ่งพาพระเจ้าแล้วสิ่งที่สองคือต้องยึดมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับขอบคุณพี่น้องที่นี่ที่เรายึดมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับ คำว่ายึดมั่นในที่นี้ก็หมายถึงยึดถือเอาไว้เหนี่ยวรั้งไว้นั่นเอง ในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหนึ่งบอกว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าผู้เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนา เป็นที่ยินดีและเป็นมงกุฎของข้าพเจ้าพวกที่รักของข้าพเจ้า จงยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดเอเมน พี่น้องครับ เราทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนี้เรารู้ว่าแผนงานของพระเจ้าคือชัยชนะเหนือความกลัว